งาน วันนัดพบแรงงานนครพนม 2557 นะครับต้องขอกล่าวขอบคุณท่านรองดังนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากทุกครั้ง นะครับทุกเดือนนะครับเราก็นะครับและทดสอบความพร้อมด้านอาชีพ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมางานวันนัดพบแรงงานซึ่งจัดไม่ค่อยบ่อยนะฮะเขาบอกว่าจัดทุกเดือนแต่นครพนมของเราไม่ได้จัดฮือฮาคราวนี้ก็จัดง่ายๆจัดที่สำนักงานนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือมันมีศิลปะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะเป็นงานสำหรับคนทั่วไปนะครับอย่างเห็นในเวลานี้เนี่ยเอามาดูใกล้ๆกันหน่อย เนี่ยภาพที่เห็นนะฮะสวยมากเลยทีเดียวครับเจ้าของภาพเนี่ยก็ดูอยู่แล้วว่าดูหน้าตาก็รู้ว่าเป็นศิลปินนะชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออเนกพงศ์ปัสสาคำครับอยู่อำเภอปลาปากครับ
ครับ
โอท็อป5ดาวของจังหวัดนครพนมครับผม
อ๋อ นี่เรียกว่าโอท็อป5ดาวของนครพนมนะฮะ เป็นคนปราปากโดยกำเนิดเลย
ครับโดยกำเนิดครับจบ
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ที่หมู่7บ้านหนองหมากแก้วตำบลหนองเทาใหญ่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมครับผมก็การศึกษาก็ผมจบที่ปิยมหาราชาลัยครับ
อ๋อ
แล้วก็แต่ที่จริงการศึกษาปริญญาตรีผมจบนิติศาสตร์นะเป็นนักกฎหมายแต่มาชอบศิลปะหลงไหลศิลปะอย่างมากครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นศาลมานั่งอยู่บนโต๊ะนี้วาดภาพ
ครับ
นะฮะเป็นอะไรเขาเรียกว่าผ้าอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นการทำผ้าบาติกครับ
บาติกนะฮะ
ผ้าบาติกเป็นเทคนิคการทำลวดลายบนผืนผ้า
อ๋อ
ซึ่งทั่วไปเขาเรียกว่าเทคนิคผ้าบาติกครับคือการระบายสีแบบย้อมเย็นย้อมเย็นคือแทนที่เราจะไปต้มย้อมตอนนี้เราใช้แบบ paint นะฮะใช้พู่กัน paint คือเอาศิลปะมาใส่บนผืนผ้าครับคือสร้างจินตนาการบนผืนผ้าแล้วก็ระบายสีสร้างความสวยงามสร้างความตรึงตราใจสำหรับผู้พบเห็นหรือว่าใครอยากจะมีสมาธินะฮะพวกนี้มันเป็นจิตบำบัดได้ครับ
อ๋อ โอ้
คนเราที่มีความสับสนวุ่นวายในจิตใจเนี่ยมาจินตนาการบนผืนผ้าแล้วทุกท่านนี้จะมีความสุขอะอิ่มเอิบจากการได้ระบายอารมณ์ระบายอารมณ์ลงบนผืนผ้าว่ามันเป็นสีสันฮะมันเป็นรูปธรรมนะฮะแทนที่เราจะมีอะไรอยู่ในสมอง เอาออกมาไม่ได้แต่ดึงออกมาเป็นลวดลายอย่างนี้มาสีสันอย่างนี้ผมว่าทุกคนน่าจะทำได้ผมว่าเชื่อว่าทุกคนมีศิลปะอยู่ในตัว
ครับ
ไม่มีใครหรอกบอกว่าเออฉันทำอะไรไม่ได้หรอกศิลปะที่จริงคุณมีแต่คุณไม่อยากทำแค่นั้น แต่ถ้ามาเจอช่องทางครับผมจะบอกเส้นทางให้คุณเดินยังไงครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับสมกับเป็นนักกฎหมายแต่มาเป็นนักศิลปะเพราะว่าศิลปะมันมากับหัวใจเขานะฮะโอ้สุดยอดเลยนะผมเพิ่งรู้นะว่าวาดภาพมันทำให้เรามีสติสัมปชัญญะนะฮะคิดอะไรออกสวยๆแล้วแผ่นหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเสร็จเรียบร้อย
ยินดีครับ ราคาปลีกอยู่ที่250ราคาส่งอยู่ที่150
250
บาทครับ
อ๋อ200 บาทเท่านั้นเองครับถ้าจะติดต่อจะไปเรียนรู้จะไปพูดคุยนี่ไปที่ไหนอย่างไรดี
ครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับผม 081 864 5955 ผมชื่ออเนกพงศ์ครับ อยู่ที่สะดวกก็คือหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ อยู่ต้นซอย 12แล้วครับ 353/181 ถึง 182 ครับ อันนี้สะดวกสำหรับพี่น้องที่อยู่ในตัวจังหวัดนะครับ
ครับ
ติดต่อผมได้ที่นี่
ในอนาคตนี้จะมีการเปิดร้านไหม
อนาคตอันใกล้นี่ครับผมเปิดร้านอยู่ตรงข้ามกับจำปาสักริมฝั่งโขงฮะกินลมชมวิวกันสบาย จะเป็นประเภทพวกอาร์ตคาเฟ่นิดหน่อยนะครับผมพวกคอศิลปะหรือว่าคอที่แบบมีอะไรเสวนากันสำหรับคนที่แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจสร้างความเข้าใจเพื่อนพ้องน้องพี่เราไปนั่งได้ครับผม
ได้ ได้เลยเดี๋ยวลุงผมจะไปนั่งเป็นนายแบบให้วาดภาพเลยนะแต่ต้องหัวไม่ล้านนะ
ครับผมอ๋อจินตนาการผมทำได้หมดเอาหล่อหล่อสุดๆครับ
<laughs> ได้เลย
หล่อแบบจินตนาการได้เลย <laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับ บ้านเรามีอะไรดีๆเยอะครับเพราะฉะนั้นต่อไปคุณไปงาน ถนนคนเดินเข้าไปแวะเขาได้นะครับผมว่าเป็นเรื่องดีมาก นี่ครับคือฝีมือของเขาแล้วครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้เนี่ยยังน้อยๆนะครับมันก็เป็น งานที่เราสามารถทำอยู่ที่บ้านถ้าหากว่าเรามีความรักในศิลปะแล้วเราก็ไม่ผิดหวังครับนี่เป็นผ้าบูติกบ้าง ในงานนี้ครับบริษัทต่างๆก็ระดมเจ้าหน้าที่มารับสมัครงานครับนี่ของอีออน ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์ ร้านตำมั่วเนี่ยเขาก็มารับนี่ตำมั่วเนี่ยทำอะไร ตำส้มตำเหรอโอ้สุดยอด ตำที่บิ๊กซีเหรอฮะโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ นี่ก็ห้างใหญ่แมคโครเขาก็มารับสมัครคนงานยังไม่เต็มเลย
ยังครับ
ยังนะ
ถึงเต็มที่นี่แต่ว่าสาขาอื่นก็ยังมีที่ว่างให้
อ๋อจะส่งไปสาขาอื่น
ครับถ้าพนักงานสนใจก็สามารถ
บิ๊กซีมาบิ๊กซีนี่ยังงานยังพอมีเหรอคะตำแหน่งงานยังมีเหรอคะ ยังมีนะคะ โรงงานใหญ่แห่งเดียวในนครพนมครับโกเบสก็มารับสมัครคนงานยังไม่เต็มเหรอคะ ยังมี ตำแหน่งอะไรคะเนี่ยวันนี้มารับ เยอะนะคะ อ๋อโกเบสนี่เป็นโรงงานที่ ผลิตปลาแช่แข็งขายต่างประเทศนะฮะ ตั้งอยู่แถวสะพานมิตรภาพ3นครพนม อันนี้เขาเรียกว่าเกมวัดใจครับทางท่านผู้ในงานอนันต์สนงนี่สนใจคือเรามีลูกปิงปองเสร็จแล้วก็ไปหยอดลงนะฮะถ้ามันลงไปโดนของเราเราก็จะได้กล่องของขวัญไปนะฮะโอ้ ได้กล่องไปเลยครับปลอบใจ ก็ยังมีนักจัดหางานหลายคนนะครับที่สนใจงานต่างประเทศนี่ก็เป็นงานญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวไปฟังหัวหน้าเขาเล่าให้ฟังว่างานญี่ปุ่นเนี่ยมันพอมีไหม
สวัสดีครับผมพลดอนเสียดีนักวิชาการแรงงานชำนาญการสำนักงานจัดหางานนครพนมนะครับก็ดูแลควบคุมงานต่างประเทศนะครับงานต่างประเทศช่วงนี้เป็นงานที่ราชการจะส่งรับสมัครในช่วงนี้ก็คืองานญี่ปุ่นไปฝึกงานนะครับระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายนนะไปฝึกงานโรงงานรับทั้งเพศชายและเพศหญิง นะครับวุฒิการศึกษาในม.6 นะมัธยมปลายหรือปวช ปวส ก็ได้ นะครับอายุก็ 20 ถึง 30 ปีนะไปฝึกงานรายได้ก็ประมาณ 30,000 บาทนะครับ คุณสมบัติต้องสายตาไม่สั้นและไม่บอดสี เพศชายต้องพ้นภาระทางทหารนะครับรับสมัครทุกวันเวลาราชการนะครับที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนมครับผม
ครับอยู่
คือสำหรับท่านที่กำลังคิดว่าเอ๊ะตัวเองจะทำงานอะไรนี่ก็จะมากรอก
ไว้กับทางสำนักงานเผื่อ นายจ้าง การนั้น ต้องการอยากให้ทำโรงงานเราก็สามารถที่จะมา
ใบสมัครไว้ก่อนนะฮะอันนี้ทางสำนักงานจัดหางานเขาก็จัดบริการเอาไว้
เลือกหาได้นะครับ จะจัดแบ่งเป็นหมวดหมู่
ค่ะในมุมนี้
ระดับนะครับ
ทดสอบภาษาอังกฤษนะคะว่าเรามีความรู้ความสามารถในภาษาอังกฤษขนาดไหนอะค่ะก็จะประมวลพอทำเสร็จนะคะ
จะแบ่งแยกเป็นคณะนะครับฉะนั้นก็ ถ้ากรอกแล้วแต่ที่สำคัญที่สุดก็ชื่อครับชื่อนามสกุล บ้านที่อยู่นะครับ
จะมีทั้งหมด 50 ข้อ
เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
30 25 นาทีค่ะ
เพราะเราจะเข้าสู่ระบบ
อันนี้ต้องทดสอบภาษา
พอเสร็จ
คอมพิวเตอร์
อังกฤษเพื่อทำงาน
เลข 13 หลักนั้น
ใช่ค่ะก็จะเป็นศัพท์เกี่ยวกับ
สามารถออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ
ศัพท์ทำงานศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ว่าจังหวัดไหนก็ตาม
ค่ะ คุณลุงว่าอยากรู้
ที่ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับชาว
ที่เขาเข้าไป
ใช
ต่างประเทศ
ดูแล้วสามารถที่
่ค่ะใช่
อ๋อ
จะ
ค่ะ
รู้ครับกับนายจ้างเจ้าของสถานประกอบการที่ส่งตัวแทนมาครับ
ครับอย่างน้อยก็เป็นหนทางหนึ่งครับที่ให้บรรดาพี่น้องกำลังมองหางานว่าเราจะไปทำงานที่ไหนอย่างไรครับ
มาเอง นั่นก็
ได้เป็นแหล่งที่จะมาหาข้อมูลนะครับว่าตัวเองเนี่ยทำงานอะไรได้บ้างครับผมคิดว่า
ท่านใดที่ยัง ไม่ลงทะเบียนไม่ขึ้นนะครับไม่ลงทะเบียนยังไม่รับไปสมัครงานอะไรขึ้นงานสมัครงาน
อย่างน้อยๆครับถ้าว่าบรรดาพี่น้องมีความประสงค์จะทำงาน
อันนี้คือจะลงทะเบียนประเทศครับ
ก็มาที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนมได้ตลอดเวลา
ถือว่าท่านได้ลงทะเบียนแล้วชื่อมีแล้วแล้วครับก็จะหางานไหนที่ต้องการ
นะวันเวลาราชการก็มาดู ผมคิดว่าจะมีตำแหน่งงานเสนอท่านอยู่นะครับ
จะเชิญชวน น้องครับมาถึงแล้วอย่าปล่อยให้เสียโอกาสครับนายจ้างนั้นรอพวกเราอยู่อย่าสัมภาษณ์พวกเราอย่างที่